แม่ศรีนวลชวนไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดู น้ำรอระบาย นี่ครับน้ำรอระบายครับ รอระบาย หนึ่งวันผ่านไป ก็ยังรอระบายอยู่นะครับ ยังไม่ทัน ยุบไปถึงไหนนะครับ น้ำรอระบายจริงๆครับท่านผู้ชม แต่ยังว่าครับช่วงนี้มันมีพายุมีอะไรเข้าเราก็จะโทษ โทษใครไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับมันคือมันเป็นธรรมชาติของเอ่อ ธรรมชาตินะมันมันมันต้องตกอ่ะคือมันเป็นมันเป็นเป็นพายุ แต่ต้องเข้าใจ ใครจะมาช่วยระบายน้ำให้มันไวอย่างทันใจมันคงเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับต้องรอเวลารอระยะเวลานะครับ น้ำรอระบาย เด็กๆก็เล่นสนุกสนานแต่ผู้ใหญ่เครียด <laughs> อย่าไปเครียดมากๆครับอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวอะไรกับฝน ฝนแล้วผมไม่กลัวครับผมกลัวเปียกกลัวน้ำท่วมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ธรรมชาติสร้างมาให้มนุษย์ อยู่กับดินน้ำลมไฟ มันเป็นธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ พายุเข้าน้ำก็ท่วมรอการระบายแต่มันเราด่านนี่เดิม ต้องทำใจ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นครับท่านผู้ชมมันก็เป็นกันทั่วโลก นี่ครับน้ำรอระบาย นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ จักรยานขี่ได้อยู่นี่ ไปได้แบบบุ๋ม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  มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้รถใหญ่ไปได้เพียงแต่ว่า มันยังรอการระบาย ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่แค่ในซอยหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูถนนเส้นเมนหลักอยู่หน้าหมู่บ้าน ว่าจะเป็นยังไง ว่าน้ำมันจะรอระบายเหมือนอยู่ใน หมู่บ้านหรือไม่ คอยติดตามชมตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรถเข็นเนี่ยดีที่สุดครับ <laughs> รถอื่นก็ มอเตอร์ไซค์ก็มาแบบบุ๋มๆนะท่านผู้ชมดู มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ก็แบบบุ๋ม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 กลัวเครื่องดับเหมือนกัน รถเข็นไม่ต้องกลัวเครื่องดับ รถเข็นไปไหนก็ไปได้ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ใช้คนเข็นเอา <laughs> ไม่ต้องกลัวเครื่องดับ นี่ครับท่านผู้ชมครับถ่ายจากมุมสูงบนสะพานลอยให้ท่านผู้ชมได้ดูน้ำรอระบาย ที่มุ่งหน้ามาจากจังหวัด ฉะเชิงเทรา เส้นนี้ครับ มุ่งหน้ามาจากฉะเชิงเทรา ไปทางไปทางพระโขนงครับ นี่คือด้านหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่ามาจากแปดริ้ว มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ถนนเส้น อ่อนนุชลาดกระบัง นี่คือมุมสูง ถ่ายบนสะพานลอย นี่คือขาออก มาจากอ่อนนุช มุ่งหน้าไปทางแปดริ้ว นี่ครับ มุ่งหน้าไปแปดริ้วครับท่านผู้ชมครับ ให้ท่านดูน้ำรอการระบาย นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าปากซอย หน้าปากซอยก็ยังพอประมาณนี้หน้าปากซอย คือนี่คือถนนหลักนะครับท่านผู้ชมครับถนนหลักก็จะประมาณนี้ครับ ถนนหลัก นี่ครับรถลาวิ่งขวักไขว่ไปมาน้ำก็จะขังประมาณนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำยังไม่ยุบยังรอการระบายอยู่ครับนี่ไปครึ่งค่อนวันแล้วบ่ายสามแล้ว น้ำก็ระบายได้ประมาณหนึ่งครับ แต่อีกไม่นานก็คงจะยุบ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือถนนหลัก มุ่งหน้าไปพระโขนง ด้านนี้ก็ไปฉะเทรา นี่ครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ น้ำท่วมเรื่องธรรมดา หรือน้ำรอระบายที่ท่านผู้ชมคุ้นหูคุ้น คุ้นหูคุ้นตากันดีๆนั่นคือน้ำรอระบาย คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ